เรามาดูราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้ วันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในต้นเดือนแบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โดยประกาศครั้งที่ หนึ่ง ของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็บวกขึ้นมาทันทีที่ ห้าสิบ บาทจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งราคาทองจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเมื่อวานนะครับ ราคาก็ปรับตัวลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าช่วงเย็นๆบ่ายๆของเมื่อวานนะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย และวันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งราคาทองจากที่ผ่านมานะครับ ก็ ไปในทิศทางขาลง แต่ว่าช่วงนี้เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะปรับตัวลดลงไปอีกหรือเปล่า เรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทนะครับ เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ โดยเริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบหก บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสิบสาม บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันสิบสาม บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหก หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะมีเรทค่ากำเนิดที่คิดไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้าน คิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นมาบวกกับราคาทอง ที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ